วายกระโดดไปแล้วครับทุกคน เลยใหญ่สุดเลยครับนะ จุดแดงจุดแดง กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับผมน่อ ๆ นะครับผม โอเคครับวันนี้เรา จะมาเที่ยว ถ้ำเมืองออนนะครับผม มากับไอเชียโมนะครับแล้วก็ ไอเชียนู่นะครับผมแล้วก็ ญาติ ที่นี่นะครับผม นี่ครับ โอ้ย อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาไม่กี่ก้าวครับเหนื่อยนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ โอ้ยเหนื่อย
ช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตครับ เหรอ
ไอเชียโม เส้นทางมันยันอีกยาวไกลนะครับผม โอเคครับไปต่อครับ อย่าไปวันครับอย่าไปวัน
นั่งพัดเล่นโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาได้ประมาณสัก ไม่รู้ว่าครึ่งทางหรือยังนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ตรงนี้ครับเป็นพ่อปู่ฤาษีครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ มาเจอป้ายนะครับแต่ว่าเราอ่านไม่ออกครับตอนนี้เรากำลัง
ดูครับ
เรากำลัง
วิธีวิธีกับแล้วผม
นี่ นี่เรากำลังใช้แอปแปลภาษานะครับ
วิธีกับผมครับ
เออโอเคครับผม
สุดยอด
โอ้ยนี่ครับแปลได้ ครบถ้วนครับดูครับนี่ครับภาษาอังกฤษ
ไกล
ไป ขึ้นไปจุดชมวิว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอโม่ไหวเปล่าไอโม่
เฮ้ยเสีย
เล่นเลย
ไป ลงมาขาสั่นอะ
ย่อ ย่อเขาอีกเจ็ดร้อยขั้นเอ็ดไป
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราพามาได้ เกือบร้อยขั้นแล้ว
ร้อยแปดสิบเจ็ดอันเนี้ยร้อยแปดสิบเจ็ดขั้น
ฮะ อ๋อ
ที่เดินขึ้นมา
โอ้ย จะเข้าไปในถ้ำนี่
เข้า
มันมืดไหม
มืด มันแคบๆเลยทาง
โอ้เข้าถ้ำร้อยสามสิบสี่
ชิวๆในถ้ำมันเย็นหน่อยนะคะ
<laughs> เลือดเอาแล้วกันจะขึ้นไปหรือว่าจะเข้าในถ้ำ โอเคครับตอนนี้เราก็ จะเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ
มันแคบหน่อยนะ
ไปครับ แล้ว
โห
พวกนี้เข้าไปแล้วผมจะเอากุญแจ ปิดประตูแล้วก็ล็อก <laughs> หยอกหยอก
ไม่เคยลงถ้ำ เย็นเย็น
ไปครับมันแคบมากเลยนะครับ แคบแล้วก็ชันมากเลยนะครับ โอ้โหดูครับ ดูครับทุกคน ทุกคนจะเข้าไปได้ไง โอ้โห มันชันมากเลยครับทุกคน แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ดูหน้าผมแล้วกันเนี่ย เห็นไหมครับมัน มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับดูครับหัวผมก็ถึงแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราส่องทางลงไปนะครับ ดูครับเราส่องไป เห็นอะไรนะครับ ไม่เห็นอะไรครับ ดูครับถึงหน้าครับ โอเค อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วครับตอนนี้เราต้องถอดแว่นนะครับเพราะว่า ผมมองไม่เห็นแล้วนะครับ
นี่ครับไอเชียโมก็มาครับ
นี่ครับ บรรยากาศเย็นสดชื่นครับผม นี่ครับ
ดูครับบรรยากาศสบายๆกับคนหล่อๆก็ เข้ากันถุย หยอกหยอก
โอเคครับผม
มีแสงไฟดีมากเลยนะครับ
แสงไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ
เขา เขาตั้งแสงไฟไว้เพื่อไอชมวิวบรรยากาศในถ้ำครับโคตรดีเลยครับ
ห้ามขีดเขียนภายในถ้ำ
โอ้โห ดูข้างล่างครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่ไหม เบอร์นี้เบอร์อะไรครับ ได้เบอร์อะไรครับลูกอ๋อเบอร์ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับ เมื่อกี้ อาการมันเป็นยังไง
หนาว
เก็บทรงไม่อยู่
แต่ข้างในเย็น
นี่ ไกด์
ไปได้อยู่มั้ง
ไกด์พาไปต่อเลยครับข้างในมีอะไรไหมครับ
ไกด์ก็ไม่รู้
ไกด์ไกด์ครับคิดว่าถ้ำนี้มันเกิดขึ้นเองหรือว่าเกิดจากอะไรครับ
น่าจะเกิดขึ้นเองมั้ง ก็ทำ
อ๋อ
แล้วคนมา
โอ้ยไกด์
เจอ หัวเรือ
นี่
อ่ะก็เหมือนหัวเรือ หัวเรือ ตุ๊กตาเนี่ยอีก ใช่เหรอ
หืม
ตัวตัวได้เห็นปะเนี่ย
โอ้ โคตรสวยโคตรสวย เอาชีวิตรอดในถ้ำ เอาชีวิตรอดในถ้ำหนึ่งก่อน
เหมือนตอนนอนนอน
ใช่ไหม
ซ้ำป่ะเคยไปไหม
ไม่เคยไป
เราเคยไป
ยังไม่เคยไปเชียงรายเลย เคยไปไหม
เคยไปแล้ว
อ๋อ
ถ้ำนางนอนก็เคยไปแล้ว
อ๋อ
แต่เขาแค่อยู่แค่ปากถ้ำ
เดี๋ยว มันคือ พาไปดูหน่อยไกด์พาพาไปดูหน่อย
คือรอย
ใช่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทำมนุษย์ทำ
อ๋อ ไกด์นี่เป็นภาษาอะไรไกด์
ไม่รู้
โอ้โห
ภาษาอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นคนที่หัวอ่อน เอามือมาทำ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเองนะ
ไม่
ไกด์
ไปตะเนี่ยคนมาขีดเขียนเนี่ย
ไกด์ ไกด์
ขอให้
เนี่ย เขาบอกว่าไกด์สวย หยอกหยอก
นั่นน่ะ
ภาษาจีนหรือเปล่า
ใช่ไหม
อืม
ใช่
อาเกนเดเล่เลเมือนเหรอ
ภาษา เมืองเหรอ
เหมือน
พม่าเหรอ
อ่า อ่านไปยี่บาท
ขอให้
ก็เขาก็บอกมึง
ขอให้รวยรวยนี่หู
คนแบบลึกอะคนลึกอะมาเขียน เปิดแจ้งเขียน
ไกลน่าจะเปลออกนะเนี่ย
นี่บอกค่อยเย็นนะ ตอนบนที่เย็น
นี่ครับ
ดูวิวนะ
บรรยากาศในถ้ำก็จะประมาณนี้ครับ มีร่องรอยพญานาคด้วยครับ
ถ้าฝนตกน่ารักเหรอ
นี่เขามาวาด
น่าของบงขึ้นไปนะของบนอ่ะ
ใช่มั้ง โอ้ย หัว
ตอนนี้
ไก่หัวพญานาค และนี่ก็จะเป็น โอ้ยสิ้นสุด ทางที่จะมาแล้ว ไกด์มีน้ำหยดด้วย
ใช่
ไปพาไปดูหน่อย
อยู่ในหน้าฝนเหรอ
หยดลงมาได้ไงก็ไม่รู้ ดู เห็นไหม รอยพญานาค พาไปดูหน่อยครับ
ไปไม่ได้ผู้หญิง
ไม่ดูตรงนี้ไม่ได้
ตรงไหนลอย
ผู้ชายเข้าไปได้นะ ใช่อะ
ไหนอะลอย
เนี่ยรอยพญานาค นี่ไงรอยพญานาค
เข้าไปดู
เข้าไปได้ใช่ไหม โอเคครับ เออผมผมเป็นสุภาพบุรุษครับจะเข้าไป อ๋อ น่าจะเป็นนี่ ไม่ใช่ รอยพญานาค
ออกไปได้ก็บอกเลยที่ขึ้นมา
น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ความน่าจะเป็น โอเคครับ ก็น่าจะเป็นเลยครับ
โอเคครับ คลิปก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
โอเคครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง น่อ ๆ นะครับทั้งเพจและ YouTube นะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม บอลเล่นตั้งแต่ปัญญาณบอลแล้วนะฮะ
อืม
บอลตั้งแต่ปัญญา
พูดไม่เป็น
บอลแต่แต่สิ
ก็พูดไม่เป็น
เดินหน้าแบบปะ
รู้แต่พูดไม่เป็น
โอ้ย